ข้อดีของการทำกระชังกบ เลี้ยงบนคลองไส้ไก่ก็คือ ปลาที่เราปล่อยลงในคลองไส้ไก่ จะเป็นตัวช่วยกำจัดเศษอาหารที่กบกินเหลือ หัวอาหารที่กบกินนั้น เมื่อลงน้ำแล้ว มันจะกลายเป็นเศษอาหารที่ทำให้น้ำเน่าเสีย แต่ถ้าในคลองของเรามีปลาเลี้ยงไว้ ปลาเหล่านี้ก็จะกำจัดเศษอาหาร ออกไปได้อย่างง่ายดาย เรียกได้ว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง2ตัวเลยทีเดียว ปลาก็จะได้กินอาหารที่เหลือจากกบ กบก็จะมีน้ำที่สะอาดได้อยู่ ซึ่งมีความจำเป็นมาก การเกื้อกูลกันระหว่างปลากับกบนี้ สามารถทำร่วมกันได้ เราลองทดลองเลี้ยงดู ปลาก็จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์ กบก็จะเติบโตได้เร็ว แข็งแรง ทดสอบทดลองด้วยตนเองแล้วคุณก็จะรู้ ว่า อันไหนที่ ควรทำหรืออันไหนที่ไม่ควรทำ เรามีแบบอย่างมากมายอยู่ในโลกโซเชียล สามารถนำมาดัดแปลง นำมาเพิ่มเติมหรือมาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของตัวเอง จะสามารถช่วยให้เรานั้น อยู่ได้อย่างมั่นคง มีแหล่งอาหารอย่างมั่นคงและพอเพียง ลองดูครับ